ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะและในที่สุดเราก็ได้มันมาแล้วทุกคนลิกกี้บุชโอ้โหตัวสุดท้ายนะของแพก็กคิดว่ายังไม่ออกซะแล้วทุกคนแต่มันก็มาจนได้มาตัวสุดท้ายนะแต่ส่วนสูงของมันนี้ติดบักรึ่งร้อยหกสิบเก้าโคตเตีเ้ยเลยทุกคนเป็นสไตล์ออรชินเตเตอร์ All นะ ักหลักหน่อยเออมันจะไม่หลุดรัวเท่าไหร่ครับบลลังก็ถือว่ามันจะเน้นไปทางการส่งบอลจะมากกว่านะเห็นไหมส่งสั้นส่งยาวถือว่าเยอะแล้วทุกคนลูกโค้งเจ็ดสิบสี่ก็ถือว่าน้อยอยังถือว่าไปมันเน้นไปทางการส่งบอลทุกคน แล้วล่างนี้ก็คือมีสกิลพิเศษนะนะฟิน้อมฟินองฟินิชชิงเขาจะสดทุกคนบูสเตอร์ผมใส่ให้เป็นตัวนี้ไปใ่เค้าสกิลตี้จะเพิ่มสเตมินาให้มันนะทุกคนน่าจะโหดอยู่นะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูคนในเกมเลยมาทุกคนอยู่ในเกมเป็นทีมเรียบร้อยแล้ว ฟันใดฟันใดเอาไม่อยู่นิกิปุชไม่ทันไม่ทันอยู่สวยโอ้ไม่ทัน,นอ,อืมช้าน,นิกิปุชมาแทงไหม สวยซ่องเองอเฉล็บทัวร์ห้า,าช่องไม่ดีเท่าไรทุกคนอย่างที่บอกไว้มันถึงซ่องอย่างเดียวอุ้คอซ่องเองอมไม่ได้วะยิงไก่ไม่ค่อยดีเท่าไรทุกคนสก,กิลมันไม่มี

ต้องลองซ่องเองอมันก็ยิงดีอะทุกคนแต่ต้องยิงไกลๆหนอ่อยถ้ายิงไกลๆนี้ไม่แนะนำเพราะตัวมันไม่ม,ไมีสกิลยงิงมันดึงส่งมากกว่าสวยใจบอลคนด,ดีออ้ยเอียวเนื โอ้โหเสียบได้หกตัวนี่เมสซี่กูเจอเมสซี่หน่อยไม่น่าร้อเลองมัฒนาใจเย็นนี่เมสซี่กูขอลองซ่องเองหน่อยนะ ชวยนี่มานิกกี้มนิกกี้กูใช้ได้ทุกคนหอมโหดจ่ายบอลแมนจ่ายทลุช่องนี่ดีจัดเลย

ขอส่องเองมันพลาดได้วะอุ๊ยโอ้โหไม่ผันดำบทัดแล้วเมื่อกี้ช้าไปหน่อยชีย้อยางเกือบโดน โัวมันเล็นกนะทุกคนน่าจ,จะม่งไม่ดีเคียร์ไปจานเป่าเลยดีล้วหมดเวลาก่อน็นงานนี่โดนเตะมุมเลยเมื่อกี้วอลทูไปสวยแทงให้เบลโอ้หใจใสก้อยเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะมีการใจใสก้อยเยอ่นะทุกใจเลยลิกิปุ่น ใครไม่ใช้ใชแต่ผมใช้ไะเขาได้ไงอช่เมซี่มือยิงเขาได้ไงวะสวยยอดแนทำไม <c oughs> ต่ละคไม่มอกปูกูกล่วงเย่เ็นไวู้เป็นไว้ไ,วไม่ทันสัตย์เอเนไว้กูสวยมูลีกิปูกูจ้าเยอะจั เอาเรื่องนะทุกคนดูว่าโหดนะชายบอลนี่โหดโคตรโหดโซจินโยกูเปิดเองเรียบร้อยเซจินโยได้เปิดยังไงก็เป็นเรื่องเลย สวยกระชากไหแทงไหมโอ้โหไม่ถึงเบลูบิดเคอร์เลอร์เไหบิดเคอร์เลอร์ออกได้ไงวะเฮ้ยคนณไม่ขึ้นจริงๆริวะ ไปทุกคนโอ้ไม่ถึงแบบเขีายะป๊ัปเป้ทำอะไรของมือไงป๊อปแบบเป้เคไปไม่ถึงเลยสวววนันไห ไม่ถึงทันไม่เนี่ยสวยโอ้ใจไม่ดีฟันได้เท่าไหร่โอ้โหสัตย์ใกับโดนเคขียร์ไปก่อนทุกคนเคขียร์ไม่พ้นอีกมาเนี่ยนิกกี้พุดโยนไหม โออยแมนจับเชิโโอยติดคาลินเบลอืมี่บลกูโดนเบียดตัวมันเล็กนะทุกคนไม่มีความแข็งแกร่งเลยโอ้โหมาเป้มาเยอะ เกยียร์ไปก่อนโอ้โหเล้วมดเวลาทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับในกิบุตถือว่าโห่ชัด้จนนะทุกคนจ่ายบอลโคตรแมนมันมีตะกิลฟินาลมีนอลพาร์ทไงมัน,ก,น,นก็ถือว่าโหดอยู่นะทุกคนมันจบไม่คมมันยิงไม่ดีแต่ว่ามันใจดีแล้วก็มีความพิวนะทุกคนก็มาเจอกันใหม่ครับทุกคนสวัสดีครับ